ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของนางสาวอัจฉราหนูยศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี โรงเรียนสามัคคีพิทยาคารตั้งอยู่ที่ เก้าสิบสาม หมู่ แปด บ้านศรีวิไล ตำบลสามัคคี อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน
จำนวนนักเรียน สองร้อยหก คน
ผลการปฏิบัติงานในระยะเวลาหนึ่งปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยภาพรวม ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการดำเนินงานร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยมีคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนมีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร นำผลการนิเทศติดตามและประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป ปฏิบัติการสอนในรายวิชาแนะแนว และรายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า รวม สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยเน้นกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน ตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูสร้าง พัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยสอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการดำเนินงานร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู รับฟังปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอนของครู ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ แก้ปัญหา และอำนวยความสะดวกให้ครูได้จัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ อันเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน และข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อเตรียมข้อมูลการวิจัยสำหรับแก้ปัญหาและพัฒนา ยกระดับคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน มีการริเริ่มพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยดำเนินการจัดประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การปรับปรุง และพัฒนาการประกันคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน บังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ตามทำนองคลองธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบ อย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ในการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน ตลอดจนการใช้เทคโนโลยี หรือสื่อสังคมอย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยสนับสนุน จัดหา แนะนำแหล่งเรียนรู้ ให้ครูเข้ารับการอบรม ฝึกฝน ทั้งในรูปแบบออนไลน์ และภาคปฏิบัติ เพื่อให้ครูมีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ ดำเนินการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ร่วมประชุมชี้แจงบุคลากร มีกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพัฒนาทักษะด้านกีฬา กิจกรรม To be Number One กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสา เป็นต้น ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูดำเนินการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือนักเรียนยากจน เฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง ตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบในการวางแผนและพัฒนาหลักสูตร โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูสร้างสื่อ นวัตกรรมการสอน และจัดทำแพลตฟอร์ม เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และปรับหลักสูตรให้มีความทันสมัย เหมาะสมกับนักเรียน และบริบทของโรงเรียน โดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime โดยการใช้นวัตกรรมทางการบริหารจัดการศึกษา พัฒนาโมเดลมาใช้ในการดำเนินการ องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้พัฒนาและสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมการอบรม สัมมนา มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการที่ต้นสังกัดจัดให้ รวมไปถึงกลุ่มเครือข่าย และโรงเรียนต่างๆ ยึดถือประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา นำนวัตกรรมของสถานศึกษา พัฒนาโมเดล มาใช้ในการดำเนินการตามโครงการ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ด้านผู้เรียน รางวัลสถานศึกษา ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา